มาเถิดอ้ายมา มาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชร โอ้เมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งตรึงใจ เสียงโหวดแว่วดังกังวานตะแบกแบ่งบ้านชูช่อไสว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ในวันนี้ผมอยู่กับท่านดร.สถาพรมงคลศรีสวัสดิ์นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด และก็ดร.สมโชคเขตการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด ในวันนี้ผมอยากจะมาเชิญชวนผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวชมงานที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นก็คืองานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 15 ถึง 17 มีนาคม 2567 ที่จะถึงนี้ ซึ่งปีนี้ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นปีมหามงคลครบ 6 รอบของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นอยากจะถามท่านดร.สถาพรมงคลศรีสวัสดิ์นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้ให้รายละเอียดต่อไปกับเรียนเชิญครับ
ครับก็ ปีนี้ก็เป็นปีมหามงคลนะครับ รวมทั้งครบรอบ 34 ปีที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ จัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญโพเวศขึ้น ซึ่งงานนี้ เริ่มต้น ในปี 2534 จังหวัดร้อยเอ็ดก็เลย จัดงานปีนี้ให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี ในนามสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ เราได้เชิญชวนสมาคมท่องเที่ยว 20 จังหวัดภาคอีสานให้มาร่วม เอาบุญนะครับในงานบุญผะเหวดปีนี้ ซึ่งขณะนี้ก็ได้รับการตอบรับ ประมาณ 70-80% แล้วคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวสายบุญเข้ามาร่วมงาน ที่ร้อยเอ็ด ประมาณ 400 คนด้วยกันนะครับ โดยคณะนักท่องเที่ยวนะครับก็จะเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ ทางสมาคมก็จะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงรับรอง นักท่องเที่ยวที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น ในคืนวันที่ 15 หลังจากนั้นก็จะได้ นำนักท่องเที่ยวสายบุญเหล่านี้ไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของร้อยเอ็ดเช่น หอโหวดร้อยเอ็ด นะฮะพระใหญ่วัดบุรพาภิราม พระมหาเจดีย์ชัยมงคลแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีก หลายที่แล้วก็ พอวันรุ่งขึ้นนะครับวันที่ 16 ก็จะมาร่วมงานพาแรง ที่บริเวณบึงพลานชัยนะครับ อันนี้ก็จะได้มาชมกับการแสดง ศิลปวัฒนธรรม เล่าขานตำนานบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ซึ่ง จังหวัดร้อยเอ็ดปีนี้ก็มีความตั้งใจที่จัดแสดงเต็มที่เลยครับ แล้วก็ พอวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็จะเชิญชวนคณะ นักท่องเที่ยวได้มาร่วมแห่กันจอบกันหลอน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ สนุกสนานแล้วก็เป็นการเอาบุญนะครับประจำปีเรียกว่า เป็นงานใหญ่ที่สุดของร้อยเอ็ดงานหนึ่งแล้วก็ปีนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะท่านประธานในพิธีนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงวัฒนธรรมท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ซึ่งได้กรุณาตอบรับที่จะมาเป็นประธาน ในงาน ประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปีนี้ครับ
ประเด็นต่อไปอยากจะเรียนถามดร.สมโชคเขตการนะครับว่าการจัดงานที่ยิ่งใหญ่จะต้องเกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธา ชาวร้อยเอ็ดมีความเชื่อความศรัทธาอย่างไรถึงได้จัดงานบุญผะเหวดได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เชิญดร.สมโชคครับ
ครับผมสวัสดีครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความเชื่อนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของประเพณีและวัฒนธรรมเนี่ย ความเชื่อนี่มันจะเป็นในเรื่องของถ้าจะเป็นวงกว้างก็คือทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเราจะเจาะลึกลงมาในจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานี่ซึ่ง มีทั้งหมด20อำเภอ นะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็วัดวาอารามมากมายเพราะฉะนั้นแต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านนี่เขาจะมีความเชื่อว่าพอถึงช่วงระยะเวลา ช่วงนี้นะครับก็จะมีการจัด บุญพระเวทตามวัดวาอารามต่างๆนะครับก็จะมีการ พาครอบครัวพาลูกพาหลานนะครับไปทำบุญสุนทานที่วัด ในใกล้ๆชุมชนของตนเองพอจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานี่ได้กำหนดเป็นเรื่องของงานประเพณีเนี่ยนะครับ เมื่อปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 ที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับ ก็ 34 ปีอย่างที่ท่านนายกสาพรได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็เลยถือเอา บุญพระเวทเนี่ยมาเป็นประเพณีอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดร้อยเอ็ดจนเท่าปัจจุบันนี้ครับผม
ครับผมผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กิจกรรมที่สำคัญในระหว่าง วันที่ 15 16 17 ที่จะถึงนี้นะครับในวันที่ 15 กิจกรรมที่สำคัญก็คือพิธีอัญเชิญพระอุปคุตพระราชทานซึ่งตามความเชื่อว่า พระอุปคุตจะจำพรรษาอยู่ที่สะดือทะเลนะครับเราก็จำลองบึงพระลานชัย เป็นสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ แล้วก็วันที่ 16 นะครับเวลา 9 นาฬิกา เป็นต้นไปนะครับก็จะมีพิธีเปิด หลังพิธีเปิดทุกท่านจะได้ชมความยิ่งใหญ่ของ ขบวนแห่ตำนานพระเวสสันดรทั้ง 13 กันชมขบวนแห่โดยเฉพาะกันนครกันจะได้ชมความอลังการของช้างจำนวน 24 เชือกและนางรำจำนวน 2,101 คนเป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทั้ง 20 อำเภอครับ หลังจากนั้นเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 16 ก็จะมีงานพาแรงต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงาน แล้วก็วันที่ 17 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายก็วันสำคัญไม่น้อยเช่นเดียวกันเริ่มมาจากตั้งแต่เวลา 4:30 น.ก็จะมีพิธีแห่ข้าวพันก้อนและเทศมหาชาติไปจนจบ 13 กัน 1,000 พระคาถาเช่นเดียวกันนะครับทาง ชาวพุทธโดยเฉพาะชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมีความเชื่อว่า ผู้ใดที่ฟังเทศมหาชาติ 13 กันรวม 1,000 พระคาถาจะไม่ได้ไปตกในอบายและจะได้ไปเกิดในสมัยของพระศรีอานที่จะมาจุติในสมัยต่อไปเพราะฉะนั้นอยากจะใช้โอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศมาเที่ยวงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดในวันที่ 15 16 และ 17 มีนาคมที่จะถึงนี้ด้วยกันมากินข้าวปุ้นเอาบุญผะเหวด
ฟังเทศ
ฟังเทศมหาชาตินำกันเด้
หาชาตินำกันเด้อ
อ
มาเถิดอ้ายมา มาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชร อ้อเมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งตรึง
ครับในนามสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ขอต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวสายบุญทุกท่านนะครับ ที่จะเดินทางมาร่วมงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ ทางสมาคมยินดีอำนวยความสะดวก ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นที่พัก หรือว่าเป็นซุ้มข้าวปุ้นนะครับ หรืออาหารต่างๆนะครับ เครื่องดื่ม เราบริการทุกท่านนะครับ ในบริเวณงานฟรีนะครับ ตลอดทั้ง 3 วันนะครับ หากท่านมีความประสงค์จะติดต่อ ก็กรุณาได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด 0900900999 ขอบคุณครับ